พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกระแสข่าวย้ายพรรคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปซบพรรครวมไทยสร้างชาติว่าจากการติดตามพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์ในอดีตก็พอจะชี้ได้ว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรตอนยึดอำนาจได้ชักชวนพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณและพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามาร่วมด้วยซึ่งการเป็นนายกรัฐมนตรีมาจากการตั้งพรรคพลังประชารัฐโดยเสนอชื่อให้พลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกซึ่งการทำงานในหน้าที่นายกรัฐมนตรีไม่ได้มายุ่งกับพรรคพลังประชารัฐส่วนพรรคพลังประชารัฐนั้นพลเอกประวิตรก็เป็นผู้ดูแลอยู่แต่การดูแลพรรคไม่ใช่ดูเฉยๆต้องใช้เงินมากในการดูแลสสความสำคัญของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรและคนในพรรคก็ห่างกันไปเรื่อยๆทั้งนี้เมื่อการเลือกตั้งใกล้เข้ามาพลเอกประยุทธ์ไม่แน่ใจว่าพรรคพลังประชารัฐจะเสนอชื่อของตนเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็ต้องหาพรรคสำรองไว้ก่อนจึงให้นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไปตั้งพรรคสำรองคือพรรครวมไทยสร้างชาติส่วนตัวคิดว่าพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์แตกหักกันแน่นอนเลือกตั้งครั้งหน้าคงแยกกันคนละทางพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติไปไม่รอดทั้งคู่สุดท้ายได้สสไม่มากพอเท่าสสฝ่ายประชาธิปไตยและเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ฝ่ายประชาธิปไตยจะมีจำนวนสสมากขึ้นส่วนสว250คนคงไม่โหวตเลือกพลเอกประยุทธ์ทั้งหมด